ครับครับครับ เป็นไรครับรถเป็นไรครับผม อ๋อยางรั่ว ครับ
บอสรถเป็นไรครับบอส
บอสบอสรถรถเป็นไรครับกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดอัดอยู่ครับ
ก็อันนี้ก็ ยางมันซึมตรงหัวจุ๊บครับ
ครับอ๋อขี่
บอสมาจากไหนครับ
แล้วก็ดิสหน้ามันดังด้วยครับ
บอสมาจากไหนครับ
ขี่ขี่อย่างเดียวใช่ไหม
บอสทูนาดาว
ขี่อย่างเดียวนะครับขี่อย่างเดียว ไม่ได้ดูเลยขี่อย่างเดียวโอเคครับผม
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อ๋อครับครับ เฮ้ยกลับหัวกลับหัวโทษที ยกอะไรครับ ไม่ไหวมันเขาไม่ค่อยชอบยก เออ โอเคนะ กี่หน่วยอะ พัดกันเวียงเลย
บอปัดกลับมาวันนี้นะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
โม โม
ผมแทบจะไม่มั่นใจเลยเนี่ยผมว่าปั่นกลับเนี่ยฮะ ปั่นกลับ
เดี๋ยวถ้ารถไม่พอปั่นกลับ
อ๋อ
รถพออยู่
สองร้อยกว่าโลตายห่าเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ
ลม
สูบลมเหรอครับ
สูบลมไม่
เดี๋ยวพี่หวายช่วยแปลงกันหน่อยนะครับ
ไปแล้วพี่
ไปโพสต์ห้องชะอำไอทีสมอพงอะไรน่ะจำได้ป่ะไม่รู้ โอ้ยยังไม่ได้แอดนี่ว่าไปแอดเองนะ
เอาให้ให้คนอื่นคนเขา
เฮ้ยชะอำไบค์สมอพงอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ชื่อห้องอะไรนะ
ชามไปโอบีสมอง
อะไรนะ
นี่ก็น่าดำด้วย
มันต้องสั่นนะ เพราะมันช่วงโยกอะ
หินเขารับหินมันดัง
สามร้อยยอดด้วย
มายอดด้วย
เรียนเมื่อคืนนี้เนี่ยนั่งประจำจำครับ
รถทำอะไรครับ
ชามใบครับตั้งนิดครับ
รถทำอะไรครับ ฮะ
ใช่ครับ
ทางนี้
ตั้งไงหรอ ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียนมานั่นเหรอพี่ เสี่ยววะเนี่ย
บอสเบรกว่าทิ่มเลยกันนี่
ร้อยยอด บอสขี่ที่ไหนมา
ครับ
ขี่ที่ไหนมาครับรถรถถึงเป็นอย่างนี้
อ๋อก็ ขี่ตามถนนทั่วไปครับ
แล้ววันนี้พกไอ้ข้าวต้มมัดมาหรือเปล่า
เปล่าครับ เฮ้ย
ยะบอกยะบอกว่าไม่กิน
ไม่กินเนี่ยเพราะนั้น ยาไม่กินกับต้ม
ยะอยากกินข้าวต้มมัด
พอเลยครับ
เรา ออกทีวีเลยครับวันนี้ครับ ถ่ายทอดสด ขาไหนไม่มีแรงครับ
แบนก็กินแล้วนะ แบนก็กินแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่จักรยานต้องซ้อมครับ
ซ้อมใช่ไหม
ใช่ ไม่ซ้อมไม่ไหวครับ ผมมามุกใหม่แล้วผมไม่กินอะไรแล้วผมซ้อมอย่างเดียว ไม่ไหวเหมือนกันที่จะเสริม เดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยช่วยยืดหยุ่นครับ อย่างเงี้ย เนี่ยครับรถ รถแรงไอ้นี่จริงๆรถรุ่นนี้พี่พี่เสริญมันไม่ได้เอามาวิ่งทางเรียบ มันเอาวิ่งทางเรียบกึ่งลูกผสม เพราะตรงเนี้ย เป็นตัว เป็นตัวนี่ พร้อมแล้วครับ
พร้อมสอง
เอาพี่พายกูไปเอาหมวกก่อนนะกูไปแล้ว
โอ้นะเริ่มเบา
บอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บอกทำไมครับ
ซื้อเบาะมาใหม่ จะมาแต้มสี
อ๋อครับครับ
เอาไปเอาสีขาวมาแต้ม
ที่ขาวมาแต้ม
ไม่แน่แน่
พี่เจี๊ยบ เดี๋ยวเรื่อยๆไว้เจมส์ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ ยี่สิบนาทีแรกห้ามรีบ เดี๋ยวกล้ามเนื้อไม่ได้ฟิกเกียร์ตามไปแล้วโหฟิกเกียร์ไปนู่นแล้วเว้ย สวัสดีครับพี่เสริญ เรื่อยๆครับ ผมเอาเจลให้พี่ด้วยเนี่ย กล่าวว่าหมดแม็กเรียกเลยนะ ลุงหน้าหมาเห่าครับ ทำไงหมาเห่าเนี่ย
หมามันทักทายหมามันทัก
เหรอหมามันทัก
ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกัน โอเค Morning how are you today how how are you today Fine fine Okay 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 go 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 ร้อนไหมครับ ร้อนไหมร้อนไหม โอเคร้อน ฝนตกครับ ไม่ค่อยแรง แต่ก็ พอได้เป็นอุปสรรค ครับ ขณะนี้อยู่ที่ค่าย นเรศวร เจมส์ร้อนไหมเจมส์ ร้อนเปล่า
ร้อนมากมาย
ร้อน ร้อนไหม
จริงเลยครับฝนตกด้วย
ร้อนร้อนไหม วู้ฮู้ เฟรมร้อนไหมเฟรม บนอากาศร้อนดีนัก
ชื่นใจแล้ว
ฮะ บอลร้อนไหมบอลร้อนเปล่า ร้อนป่ะ ไม่ร้อน
ไม่ร้อนร้อนร้อนสบายครับ
โอเคดีแล้ว ไอ้หน่วยอะ ร้อนปะล่ะ ร้อนไหม
ครับ
ร้อนหรือเปล่า
หนาว
เออ
อ่าโอ้โห
เย็นเลยนะ
ได้กล้องตัวนี้สบายเลยมาถูก มาถูกงานพอดีเลยกล้องตัวนี้
ฮะ ฮะ
รู้ไหมว่าผมจะตก
ไม่รู้ ยิงปืนสถานยิงปืน ครับสวัสดีครับ มีกรมอุตุนิดนึงครับเมื่อกี้มีพายุเข้าหรือเปล่าครับผม
อ๋อเจออย่างหนักเลยฮะ
อย่างหนักเลย
แต่ยังไม่เป็นทอร์นาโด
โอเคครับครับตากล้องครับผม
สนุกมากครับ
ครับ
ทริปนี้เจอฝนเป็นช่วงๆครับ
ครับครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับครับผม
แล้วจอดหน้าสนามบินต้องเสด็จน้ำออก
นะเดี๋ยวน้ำออกนะครับ
ได้ต้องเสด็จนะ
ฝน
รถโหลด
ฝนพานาโดไม่กลัว
รถโหลดก่อนกลัวอะไรครับ
กลัวนมพานาโด
อ๋อ ครับ
เหมือนกัน
โอ้โหซัดกล้วยกันเลยนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะบิน
โอเคครับโหพี่สาวเหนียวมากครับโอเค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 ไปไปเจอกันเจอกัน
แดง
โอ้ยยอดยอดยัง ตากล้องครับตากล้องถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ที่โดนเลยเจ๊สบายเลยเนาะ
อืม
เจ
นะเจ๊ก็ฟิตแล้วไม่ไม่ไม่ธรรมดา
เจ๊ไปเลยครับ เขาเก่งนะฮะ
ผม
อะไรนะพี่ผมลืมละ
อ้าวโอ้โห
พี่อะ
กินกล้วยครับ
พี่ถามพี่ว่าได้กินกล้วยอยู่นี่
ปุ๊บ
ผมรอดูคลิปคลิปไม่เห็นมีเลยพี่กดไม่เห็นลงสักที
อยู่ในเครื่องเต็มเลย
ไม่ยอมลงอยากดูเย่แล้วเนี่ย
ผมถึงสวนฝนแล้วลาป่วย สองนาที
สองนาทีครับสองนาทีอะไรสองนาทีครับสองนาทีนี่กลับบ้านหรือเปล่าครับ
ขอสักครู่ครับเตรียมตัว
อ๋อสองนาที อืม เละครับงานนี้
งานนี้เละครับ
ไม่มีเละ ทีมเมืองทองครับอันนี้ X
เจอมาหมดแล้วครับ เจอมาหมดแล้ว
ทั้งร้อน
มีการทดสอบสีฟรีเจ็ตนะครับ โอ้โห สีไม่ลอกครับผม
โฆษณาได้เลยครับ
โฆษณาได้เลยครับตากฝนมาแล้วประมาณสิบห้านาทีไม่ลอกไม่ร่อน
ไม่ลอกไม่ร่อนแต่พรุ่งนี้บวม
แถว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 เดียวแถวเดียวแถวเดียวอ้าวบอสบอสบอสกับเฟรมมาแล้วครับผม มามามาเฟรมมา
เอาบอส บอสมาจากไหนนะ
วาทุนาดาว
มาตูนาดาวเนี่ยมาแอร์พอร์ตด้วย
รู้ ไอ้มีมีคนบอกว่าบอสบอสไประเบิดมาเหรอครับ บอสพูดเลยครับบอสไปทำอะไรมา
ไปห้องน้ำมาครับทำภารกิจส่วนตัวครับ
โอเค ในส่วนตัวครับ ทำอะไรอะที่ส่วนตัวครับ
นี่บอสบินมาจากไหนครับ
มาตูนาดาว เออที่เรียกยาก
โอเค โอเคไป
แล้วจะยากก็อาจจะรู้
ดีครับ จะอยู่ที่ แถวแถว ทวีมุกนะครับ กำลัง เข้าตัวเมืองหัวหินครับผม ไปดูกันครับ คุณเจมส์ครับ เอาครับคุณเจมส์เรื่อยๆเก็บแรงไว้นะครับ รับรองมีฮาวันนี้ครับ ดีคุณหวาย เก็บแรงไว้นะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อกาวครับ
ชื่อกาวอยู่หัวหินนะครับ โอเคครับยินดีรู้จักนะครับ ท่านมอส ครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยท่านมอสยิ้มหน่อย โอเค อ่ะ ทีนี้ตามมาด้วยท่านเฟรมนะครับ ท่านเฟรมมีภารกิจยิ่งใหญ่ห้ามหนีเจ๊
ยอดครับ
ซื้อเจ๊จะต้องปลอดภัย
ไปด้วยกันครับ
ภารกิจบริการซื้อเจ๊นะครับผม ซื้อเจ๊เก่งมากนะครับยี่สิบกิโลยังไม่รู้เดี๋ยวร้อยกิโลค่อยรู้กัน วันนั้นแปดสิบใช่ไหมครับ วันนี้ร้อยหนึ่ง ดีครับพี่เจี๊ยบ สบายดีนะครับ
อ๋อได้ครับ
โอเคครับเรื่อยๆครับผมชักเหนื่อยครับผม พี่เดคุณน้อยไม่ได้คุยกันเลยอะคุณน้อยอะ
มันยังไงทำมาฟิตหน้าดู
โอ้ปิดหน้าปิดตา
ทำมาฟิตหน้าดูอ่ะ
ฮะ เราจะเล่นไกลมันต้องฟิตกันหน่อยดิ
แหม่เออ
อ่ะโอ้เดี๋ยวไปจมน้ำอายเขา สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับพี่
พี่ดึงครับ
อ่าชื่อดึงอ๋อยินดีรู้จักนะครับ
ครับดีครับ
เชิญอ๋อใช้กล้องรุ่นเดียวกันด้วยเนี่ยอ่า ครับผมผมติดคอแฮนด์แล้วมันชอบสั่น
อ๋อ
แล้วมันไม่ก็เลยเอามาถือครับผม ยินดีรู้จักครับ อ่ะพี่สิทธิชัยโอเค
ครับผม
ไหวอยู่นะ
ไหวไหวไหว
เฮ้ยไปรถเปลี่ยนสีอะ
ฮะ
รถมันไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่เหรอวันนั้นนะ
รถหัวหน้าเก่ง
ฮะ
รถหัวหน้าเก่ง
อ๋ออ๋อครับผม
มันด้วย ตีนผีไปดิ
ครับผมครับผมครับผม เกิดปัญหาเกิดปัญหา มาเลยมาเลยมาเลยโบ๊ทโบ๊ทมาเลย ระวังระวังด้วยระวังรถด้วย ดีครับดีครับ ป๊อกไม่คุยกันเลยป๊อก
ดื้อดาดื้อดา
เอ อมีอะไรบอก เฮ้ยวันนั้นเรากลัวนายมากเลย
อะไรนะอะไร
เรากลัวไอ้ไอ้นิโก้กระทืบนายอ่ะนายบอกว่าไอ้นิโก้
ไป ไป
ไอ้เคนยา
เฮ้ยไปจับมือซ้อนเลยอยู่แล้วไปจับมือแล้ว
โอ้โห
จับมือแล้ว
เออเรากลัวมันจะมากระทืบนายวะ ไอ้ห่า
มาพี่มา
มันวิ่งนำอยู่ไง มันวิ่งมานำอยู่แล้วพี่ป๊อกเขาแบบมันไส้มึงเห็น มันวิ่ง บอกว่าไอ้นิโก้ ไอ้
ไม่ใช่
ไอ
โอ้พี่ผมออก
้ไอ้ดำอะไร
ผมออกคลิปอ่ะ
เทพนะ ไงพี่ตุ๊กงานนี้มีอะไรติดขัดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ คนรอดี
สบายมาก สบายมากแต่ว่าคนน้อยไปหน่อย
สบายมาก
แล้วคนน้อยไปหน่อย
คนมันไม่ว่างอะดิ คนไม่ว่างเยอะไอ้
ทริปนี้มันจริงๆมันต้องได้ประมาณ
สามสี่เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานหน้ามี งานหน้าสีน้อยอยู่ปะล่ะ สีน้อยเกษียณวันไหน เกษียณวันไหนครับ โอ้อีกนาน โอเค ยางรั่วครับยางรั่ว ถึงหน้าขี่โดนอะไรมาครับ
โดน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับเดี๋ยวดูทำท่าครับแถไปเรื่อยแกแถไปเรื่อยอ่ะ
แผล สาสาเหตุเพราะแผล
เออแถ เดี๋ยวแถตรงนู้นแถตรงนี้
ไอ้
ได้ได้ใช่ใช่ใช่